สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธรูปปางโปรดช้างป่าลีไลหรือที่เรียกเพี้ยนกันว่าปางป่าเลไลนะฮะโดยมักจะเห็นบ่อยตามวัดทั่วไปและก็ยังเป็นที่มาของชื่อวัดป่าเลไลจังหวัด Suphanburi ที่มีความเกี่ยวโยงกับวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะฮะโดยเรื่องราวของปางปาลีไลเนี่ยมีดังนี้ครับโดยพระพุทธรูปปางนี้อยู่ในอิริยาบถนั่งห้อยพระบาทมือซ้ายคว่ำบนเข่ามือขวาหงายรับรังผึ้งจากลิงมีพญาช้างเชือกหนึ่งหมอบชูงวงเฝ้าอยู่ด้วยโดยชื่อปางป่าลีไลเนี่ยมาจากชื่อของพญาช้างที่มีนามว่าปาลิเลกะนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เริ่มมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่กลายเป็นว่าลุกลามใหญ่โตมากนะฮะครั้งหนึ่งในเมืองโกสัมพีมีพระเถระสองรูปก็คือพระวินัยธรก็คือเชี่ยวชาญเรื่องวินัยสงฆ์กับพระธรรมกถึกผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแสดงธรรมซึ่งเดิมทีเนี่ยทั้งสองก็อยู่ได้ดีกันมาตลอดนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งพระวินัยธรเข้าไปในห้องส้วมตอนเช้าและออกมาก็ถามว่ามีใครเข้าห้องน้ำก่อนกับผมหรือเปล่าพระธรรมกถึกก็เลยตอบว่ากระผมเองมีอะไรหรือพระวินัยธรก็เลยชี้ให้ดูว่าท่านเหลือน้ำไว้ในขันครึ่งหนึ่งผิดวินัยท่านรู้หรือเปล่าพระธรรมกถึกเลยตอบว่าผมไม่ทราบถ้าผิดจริงเนี่ยก็ยินดีแสดงอาบัตินะฮะพระวินัยธรก็เลยตอบว่าถ้าท่านไม่เจตนาแล้วก็ไม่เป็นไรไม่อาบัติหรอกคือเหมือนว่าเรื่องเนี่ยจะจบแค่นี้นะฮะแต่ว่าพระวินัยธรเนี่ยกลับไปเม้ามอยให้ลูกศิษย์ฟังว่าพระธรรมกถึกเนี่ยดีแต่สอนคนอื่นนะแต่วินัยแค่นี้เนี่ยยังไม่รู้เลยตัวเองอาบัติเนี่ยยังไม่รู้อีกพวกศิษย์ของพระวินัยธรเนี่ยก็เลยไปเม้ามอยนะฮะก็ไปเกทับพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกเมื่อพระธรรมกถึกทราบเข้าเนี่ยก็เลยโกรธมากนะฮะอ้าวไหนบอกว่าไม่อาบัติไงแล้วทีนี้เนี่ยมาบอกว่าอาบัติกวนกันนี่หว่าแบบนี้พระวินัยธรก็เข้าข่ายอาบัติเพราะพูดเท็จซี่พระภิกษุสองฝ่ายเนี่ยก็เลยทะเลาะวิวาทกันนะฮะก็ประมาณว่าอาจารย์ข้าขยะแตะแล้วญาติโยมเนี่ยก็แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายไปด้วยเพราะยึดติดตัวบุคคลไม่มีใครยอมใครพอพระพุทธเจ้าทราบเรื่องเนี่ยก็เลยไปห้ามโดยนำเรื่องของพระเจ้าทีคีโกศลชาดกแล้วสอนว่าเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวรแต่ว่าสองฝ่ายเนี่ยก็ยังไม่เลิกกันนะฮะจนวันที่สองเนี่ยพระองค์ก็สอนเรื่องเดิมซ้ำแต่ว่าก็ยังทะเลาะกันอีกจนถึงวันที่สามเนี่ยพระองค์ก็สอนเรื่องเดิมซ้ำในที่นั้นมีภิกษุรูปหนึ่งได้มากราบทูลว่าขอองค์พระควาทรงขวนขวายน้อยประทับอยู่เป็นสุขในปัจจุบันเถิดเป็นการเลี่ยงคำของคำว่าพระองค์อย่ามายุ่งเลยประมาณนั้นนะฮะคือคิดดูนะขนาดพระพุทธเจ้ามาห้ามเนี่ยยังหน้ามืดไม่ไว้หน้ากันเลยนะฮะพระศาสดาจึงคิดว่าพวกโมฆะบุรุษเปล่าพวกนี้โดนโทสะครอบงำซะแล้วเราคงไกล่เกลี่ยให้ยอมกันไม่ได้งั้นเราไปเที่ยวจาริกแต่ผู้เดียวก็แล้วกันรุ่งเช้าหลังชำระพระวรกายแล้วจึงเสด็จออกบิณฑบาตในโกสัมพีโดยไม่ชวนใครตามไปด้วยและเสด็จหลีกไปผู้เดียวดุจนอแรดจากนั้นก็ทรงไปตามลำดับหมู่บ้านและโปรดภิกษุระหว่างทางไปด้วยทรงเดินทางไปอย่างพาลกโลนการคามและได้สอนเรื่องการจาริกผู้เดียวกับพระภัคคุเถระหลังทรงเสวยพระกายหารเสร็จตลอด3ยามในเวลากลางคืนในวันรุ่งขึ้นก็ทรงมีพระเถระองค์นั้นเป็นผู้ติดตามเมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ยก็ทรงให้กลับหมู่บ้านไปครับหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงไปโปรดภิกษุ3รูปอย่างป่าจีนวังสะเรื่องของการสมัครสมานสามัคคีตลอดคืนครับเช้าวันต่อมาก็ให้พระทั้ง3กลับไปได้ หลังจากนั้นก็เสด็จมุ่งสู่เมืองปาลิเลกะคนเดียวครับชาวเมืองปาลิเลกะจึงได้ถวายทานแด่พระองค์พร้อมพากันสร้างบรรณศาลาถวายให้และนิมนต์ให้มาประทับที่นั่นพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่โคนต้นศาลาใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กับบรรณศาลาในป่านั้นในป่าแห่งนั้นก็มีช้างพลายตัวหนึ่งถูกพวกช้างพังและลูกช้างเบียดเสียดเวลาหากินหรือว่าตอนลงท่าน้ำมันก็เลยเบื่อหน่ายและแยกจากโขลงออกมาครับเมื่อช้างพลายตัวนั้นเห็นพระศาสดาแล้วมันจึงเริ่มปรนนิบัติพระพุทธเจ้าทั้งถวายน้ำบ้วนนำน้ำมาให้อาบบ้างถวายไม้สีฟันบ้างคอยกวาดบริเวณที่ประทับให้นำผลไม้มีรสอร่อยจากป่ามาถวายซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงรับไว้ครับคืนหนึ่งพระพุทธเจ้าเดินจงกรมแล้วประทับนั่งบนแผ่นหินพญาช้างพลายเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเมื่อทรงเหลียวมองเนี่ยก็ไม่พบว่าใครอยู่แถวนั้นนะฮะพระองค์ก็เลยคิดในใจว่าสุขแท้ๆหนอที่เราแยกออกมาจากภิกษุที่บาดหมางกันเหล่านั้นฝ่ายช้างพลายเองก็คิดว่าสุขแท้หนอที่แยกออกมาอยู่คนเดียวและได้ทำวัดถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงทราบว่าจิตของช้างตัวนี้เนี่ยเหมือนกับพระองค์เลยจึงทรงเปล่งอุทานคาถาว่าจิตของช้างตัวประเสริฐผู้มีงางอนกับจิตอันประเสริฐของเราตถาคตนี้ย่อมเข้ากันได้และไม่ว่าจะเป็นใครถ้ายินดีอยู่ในป่าจิตของเขากับจิตของเราตถาคตย่อมเข้ากันได้ทั้งนั้นคือในอรรถกถาพระไตรปิฎกเนี่ยมีแต่ช้างเท่านั้นครับไม่ได้มีลิงอยู่ด้วยมาจากตำรารุ่นหลังที่แต่งเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งมีเนื้อเรื่องพิสดารไปกว่าพระไตรปิฎกมากโดยเล่าว่าพญาช้างปาลิเลกะหักกิ่งไม้มาทำไม้กวาดเพื่อกวาดบริเวณที่ประทับถอนต้นหญ้าตักน้ำมาให้ดื่มกินบ้างและที่แปลกกว่านั้นเนี่ยมีการต้มน้ำไม่อาบด้วยหลายคนก็งงเอ๊ะช้างต้มน้ำยังไงนะฮะซึ่งคำตอบเนี่ยก็คือเอาหินที่อมความร้อนในเวลากลางวันลงไปแช่ในน้ำจากนั้นก็หมอบเชิญพระศาสดาให้ไปส่งน้ำครับจากนั้นเนี่ยก็เล่าเพิ่มเติมว่าในที่นั้นเนี่ยก็มีลิงตัวหนึ่งได้เห็นช้างกำลังปรนนิบัติพระพุทธเจ้ามันก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำตามบ้างดีกว่าก็มองซ้ายมองขวานะฮะก็เห็นรังผึ้งรวงหนึ่งมันก็เลยเอารังผึ้งไปถวายพระพุทธเจ้าแต่ว่าพระองค์เนี่ยก็วางไว้ข้างๆเจ้าลิงก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระองค์ไม่รับมาเสวยนะเมื่อเก็บมาส่องดูก็เห็นว่ามีตัวอ่อนผึ้งมากมายอยู่ในนั้นนะฮะเจ้าลิงก็เลยเอาตัวอ่อนทั้งหมดออกมาเมื่อถวายมาอีกครั้งพระพุทธองค์จึงรับมาเสวยครับเมื่อเจ้าลิงได้ทำบุญเนี่ยก็ดีใจครับกระโดดโลดเต้นเย่ๆได้ทำบุญแล้วก็โหนต้นไม้แบบการ์ตูนดิสนีย์นะฮะกิ่งโน้นบ้างกิ่งนี้บ้างแต่ว่าดันประมาทไปหน่อยครับพลาดไปโดนกิ่งไม้ผุร่วงไปเจอตอไม้แหลมเสียบตายทันทีนะฮะด้วยอานิสงส์ของการถวายรังผึ้งเจ้าลิงจึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรนามว่ามักกตาเทพบุตรในที่นั้นทั้งนี้ผมให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่ารังผึ้งที่ถวายเนี่ยถือว่าเป็นของไม่บริสุทธิ์ในพระวินัยนะฮะเพราะว่ามีการฆ่าตัวอ่อนผึ้งต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่น่าจะรับไว้เช่นนั้นครับคืออย่างว่าแหละมันแต่งขึ้นมาในภายหลังนะฮะแม้แต่ภาพวาดพุทธประวัติอินเดียเองเนี่ยก็มีแต่ช้างเท่านั้นครับไม่มีลิงเอารังผึ้งมาถวายนะฮะส่วนคัมภีร์อนาคตวงศ์ได้ระบุว่าช้างปาลิเลกาตนนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตมีนามว่าสุมังคละพุทธเจ้าเป็นองค์ที่10ในคัมภีร์นี้ครับโดยจะเป็นพระตถาคตผู้มีรัศมีกายสว่างทั่วหมื่นโลกธาตุตลอดเวลา ส่วนทางด้านเมืองโกสัมพีที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยภิกษุทั้งหลายก็ต้องฟังธรรมจากพระอานนท์ที่จำต่อมาจากพระศาสดาเท่านั้นต่อมาเนี่ยประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าไปไหนจึงได้กล่าวโทษพวกพระที่ทะเลาะกันว่าเป็นเพราะพวกพระคุณเจ้านั่นแหละที่ทะเลาะกันทำให้พวกเราไม่ได้พบพระศาสดาจึงพากันแบนไม่ใส่บาตรให้นะฮะบรรดาพระที่ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยพอไม่มีอาหารใส่บาตรเนี่ยก็เลยสำนึกได้จึงคิดจะไปขอขมาพระพุทธเจ้าโดยเข้าไปหาพระอานนท์และขอร้องให้ช่วยนำทางไปด้วยพระอานนท์จึงให้รออยู่ข้างนอกจากนั้นก็เข้าไปยังป่ารักขิตวันเมื่อพญาช้างเห็นพระอานนท์เนี่ยก็นึกว่าศัตรูจึงตั้งท่าจะไล่แต่พระศาสดาบอกว่านั่นคืออุปัฏฐากของเราเองเธอจงปล่อยเข้ามาเถิดพระอานนท์จึงเข้าไปทูลเรื่องราวให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าก็อนุญาตบรรดาภิกษุและชาวเมืองก็เลยมาขอขมาพระพุทธเจ้าโปรดอดโทษให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดซึ่งแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงถือโทษอยู่แล้วนะฮะพร้อมทรงตรัสสอนโทษของความแตกแยกและอานิสงส์ของความสามัคคีโดยเล่าเรื่องทีฆาวุชาดกว่าด้วยเรื่องราวของทีฆาวุกุมารเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรและหลังจากนั้นพระสองฝ่ายเนี่ยก็กลับมารักกันเหมือนเดิมและนี่ก็คือที่มาที่ไปของพระพุทธรูปปางนี้ครับโดยทางโหราศาสตร์ไทยนั้นปางปาลิเลกะนับเป็นพระประจำคนเกิดพุธกลางคืนอันเกี่ยวข้องกับราหูที่เป็นเทวดาวันเกิดโดยสวดอาตนาติยสูตรซึ่งเป็นบทของท้าวเวสสุวรรณถวายให้เพื่อรับการคุ้มครองจากท้าวจตุโลกบาลให้พ้นจากการทำร้ายร่างกายของเหล่าอมนุษย์ที่อยู่ใต้การปกครองของมหาราชทั้งสี่ครับก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับราหูนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ยมีลักษณะคล้ายราหูครับโดยตำราเนี่ยเขาบอกว่าตาโตหน้าผากกว้างเสียงดังใจร้อนใจนักเลงมีโมหจริตสูงคุมสติตัวเองไม่ได้ชอบเล่นพนันเล่นหวยชอบเสี่ยงดวงนะฮะพระพุทธรูปปางนี้ก็เกี่ยวกับการปลีกวิเวกจากการทะเลาะวิวาทความสงบความสันโดษอยู่ผู้เดียวเอาไว้ย้ำเตือนคนพุธกลางคืนให้มีสติอย่าเป็นคนหลงมัวเมาเสียสติจนทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นได้ครับส่วนลิงที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะฮะ โดยลิงเนี่ยก็เสมือนจิตของคนเรา คิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยจนเกิดความประมาทขึ้นมา คือเจ้าลิงเนี่ยแค่ทำบุญก็ดีใจแล้ว กระโดดโลดเต้นโหนไปโหนมาจนตายเพราะความประมาทในชีวิต ในขณะที่ช้างเลไลกะทำบุญเสร็จแล้ว กลับอยู่ในอาการที่สงบกว่านะฮะ ช้างเนี่ยก็เลยเสมือนจิตที่มีความสำรวม ส่วนลิงเนี่ยก็เหมือนจิตที่อยู่ในความประมาทนั่นเองครับ เรื่องราวของพระปางปาลิเลกะก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ